คำสั่ง Join จะใช้สำหรับการรวมเส้น ไม่ว่าจะเป็นเส้นตรงกับเส้นตรง หรือว่าเส้น polyline กับ polyline หรือ polyline กับเส้นลายหรือว่าอาจจะเป็นเส้นตรงกับเส้นโค้งนะครับ ซึ่งเราสามารถเรียกใช้คำสั่ง ที่แท็บ Ribbon ก็ให้คลิกไปที่ Modify นะครับ แล้วก็เลือกคำสั่ง Join คำสั่ง Join ก็คือไอคอนนี้นะครับ เสร็จแล้วก็คลิกลงไป อย่างในกรณีแรกตัวนี้เราจะรวมเส้นตรงเส้นนี้กับเส้นโค้งนะครับ เราก็คลิกเส้นที่หนึ่งแล้วก็เส้นที่สอง แล้วก็กด Enter ไป พอกด Enter สังเกตว่าเส้นสองเส้นนี้ก็จะถูกรวมกันนะครับ อีกวิธีการถ้าเกิดว่าเรา ไม่อยากใช้จากแท็บ Ribbon นะครับ เราก็สามารถพิมพ์ที่ Command Line ได้นะครับ พิมพ์ตัว J ตัวเดียวนะฮะกด Enter ในตัวอย่างนี้ก็จะเป็นการรวมเส้นนี้ ซึ่งเส้นนี้ก็จะเป็น Polyline นะครับ กับเส้นฝั่งนี้ก็คือ Polyline เหมือนกัน เราก็จะคลิกที่เส้นที่หนึ่งแล้วก็เส้นที่สองนะครับเสร็จแล้วก็กด Enter สังเกตว่าสีของเส้นนะครับ เวลาที่รวมกันเสร็จแล้ว สีของเส้นจะอ้างอิงจากเส้นที่หนึ่งที่เราคลิกนะครับ เมื่อกี้เราคลิกเส้นนี้เส้นที่หนึ่งเป็นสีเหลือง แต่ว่าเส้นที่สองเป็นสีชมพูนะครับ เวลาที่เรารวมเส้นก็จะกลายเป็นสีเหลือง ถัดมา เส้นตรงกับเส้นตรงนะครับ ก็คือเส้นสีเขียวนี้กับเส้นนี้นะครับ เราคลิกเส้นสีเขียวเส้นที่หนึ่งแล้วก็เส้นที่สอง กด Enter ครับ เส้นก็จะกลายเป็นสีเขียว รวมอีกทีนึงนะครับถ้าเกิดว่าเราจะรวมทั้งหมดทีเดียว ทุกเส้นเลยนะครับ เราก็ ลากคุมให้หมดแล้วก็กด Enter หนึ่งครั้งนะครับสังเกตว่าทุกเส้นก็จะถูกรวมเป็นเส้นเดียวเป็นเส้น Polyline นะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นการรวมชุดนี้นะครับสามเส้นทีเดียว เราสามารถลาก Windows คุมลงมาได้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็พิมพ์ตัว J กด Enter อ่า อ่าตัวนี้ก็จะเป็นการรวมระหว่างเส้นตรงกับเส้น spline นะครับ ก็คือเส้นอิสระ อ่าเราก็ คลิกเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สอง แล้วก็พิมพ์ J กด Enter อ่าสังเกตว่าเส้นก็จะเป็นสีเทา ตามเส้นที่หนึ่ง สำหรับวิธีการใช้คำสั่ง Join นะครับ ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ